ไปหาน้องสรุปไป
เออหนีหนีมันเลย เออหนีมันเลยมันตามพีอ่ะ
มาก็ไปทำงาน
ตามพีอยู่นั่นแหละ
ไอตัวนี้อ้วนสุดเลยเนี่ย <laughs>
อุ้ยมาแล้วพี่ น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ เนี่ยตัวนู้นข้างในคอกบ้างเนี่ยตัวน้อยในคอกเนี่ยพี่นี่ อะไรคะลูกกินอะไรได้คนนี้ ข้าวโพดกินได้ไหมคะ
ได้
กินหมดเลยอ่ะ
เขาเป็นแพะแค่เขาโตแล้ว
เอาให้ตัวอื่นให้ตัวนี้กินอยู่คาปากเลย
ให้ตัวใหญ่มั่งให้ตัวใหญ่มั่งพี่
นู่นตัวใหญ่นู่นตัวสีนู่นนู่น
ฝั่งนู้นก็มีม้าแคะหมูแคะนะไปป้อนได้
ไปเดินไปดูยื่นมือเข้าไปนะเออ พี่อย่ายื่นมือเข้าไปนะ พี่ให้อย่างไกลๆให้ไกลๆ เออ
พอแล้วเขากินเขาอะไรก็พอแล้ว
น่ารักไหมเขาน่ารักไหม ตัวนี้น่ารักไหม
เฮ้ยพอเหอะแล้วแม่ก็จะเอากินนะ
นู่นตัวนู้นก็ขอถึงไหม เอาเปล่าเอาเปล่า นะ เอาไหมมาให้แม่ยื่นให้มา ขอพี่จะ
อ่า
อยากกินวะเนี่ยทำหน้าเหมือนไม่อยากกินเลย
เฮ้ยเฮ้ยพอก่อนพอก่อนแล้วอะ เอาอะไร พอเลย
กินเปล่าถั่วนะ นี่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  ตัวนั้นมันกินเยอะแล้วเออขอบคุณ มีแม่มันด้วยว่ะ ดี เอาแครอทให้มันเนี่ย เอาห่างๆหน่อยจับไปจับตรงนี้เออนี่ เอาไปไหนแล้วอ่ะ ใครจะกินเอาไหมเอาแครอทไหม เขาห่วงเพื่อนเขานะว่าเพื่อนเขาจะกินหรือเปล่า ห่วงเพื่อน ไหนไปตรงนู้นมั่งตรงนู้น นี่ตัวนี้ก็ขอ ไหนเดี๋ยวอะไรให้เดี๋ยวแม่หยิบให้ แครอทไปปลายจากตรงนี้ เอาไหมอุ้ยไม่เอาด้วยยิงอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
อีลิงที่นี่มันเอาไหม เอาไหม เอาเปล่า น้องไม่ชอบกินแครอท
มีอีกตัวหนึ่งเนี่ย
น้องเอาเปล่า
ตัวนี้
เอาเปล่า
ฉี่เฉยเลย
เอาเปล่าเอาแครอทไหมเอาเปล่า เอา เพื่อนเธอเรื่องมาก
ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้น่าจะให้ไม่ได้ไหม
ห้ามจับ
เดี๋ยวมันฟ้ามือ
พี่ลิงอะไรทำไมมันเท่จังวะ โอ้โหดูดูโทโชโชโถ
ได้เหรอพี่ไม่ได้ตัวนี้ดุ พี่ให้แพะดีกว่าเนี่ย พี่ให้แพะไปให้แพะมันตามพี่มา
เดี๋ยวเขาดิพี่
พี่ไปคุยกับพี่เขาดิ
ไปคุยดิไป โอ้ยมาแล้วโชว์พีแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแล้ว
ขอมีอะไรให้กินบ้างเขาไม่ให้กิน
ห้ามให้อาหารค่ะ
ไม่ให้กินขอเขาสวัสดีครับแล้วก็ขอ กินไม่ได้นะ ขอกินของกิน ได้
กินไม่ได้นะ
มีตัวนี้ก็มีนี่ตัวนี้ก็มีทำไมเราเดินมาเราไม่เห็นวะพี่ ระวังเจ้าสองตัวนี้บ้วนน้ำลายใส่มนุษย์อย่าไปใกล้มันนะพี่
พี่กลัวไหม ตัวใหญ่มาแล้ว ตื่นยังพี่ไปดูดิไปเรียกมันดิ ไปเรียกพี่ดิ
อีตัวนั้นมันไปไหนอ๋อมันไปนั่ง
ตัวใหญ่ตื่นแล้ว
พี่เรียกมันหาพี่นี้
มันยังอื่นอยู่เพิ่งตื่น นั่นดูนอนต่อ
เอานอนต่อ
อ้าว what นอนต่อเฉยเลย
ตาย
ตาย มาทำอะไรพี่ มันเป็นอะไร ตายเหรอ หืม
ระวังฟันมันนะ
ยัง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 
ยื่นนี่ไปยื่นให้มัน เร็ว
งงงงงงง
นี่ตัวนี้
พี่อันนั้นไม่ให้แล้วมันพุงใหญ่แล้ว
ระวังเอาใส่ปากมันเลยมันไม่กัดหรอกเอาใส่ปากมันไม่เอาอ่ะ เอา พี่ออกมา ให้เอามือไกลๆเอาไว้ริมๆ
เหมือน ทำไมเหมือนหมาเลย
อันนั้นมันจมูกมันลูกไหนฟันมันอยู่ตรงไหนเอาใส่ตรงฟันมันดิ ฟันน่ะ
หมูอ้วน
ไอ้นี่ก็ขอจังเลย เหยียบขี้มาปะเนี่ยมาเหยียบเนี่ย เอาแล้วพี่
มาโชว์แล้ว
เฮ้ยมันจะมากัดพี่แล้ว
ว้าวว้าวว้าว
มาแล้วมาหาพี่แล้ว
มาแล้วมาหาพี่แล้วมาหาพี่แล้ว
พี่มานี่แล้ว
พี่ไปดูมันแล้วพี่ไปแล้ว
พี่มานี่แล้ว
ฮัลโหล
พี่มันลงมาแล้ว พี่ไปใกล้ๆดิ ไปใกล้ๆมันไม่มาหรอกมันออกมาไม่ได้
เอาเดินหนีพี่แล้วเร็วพี่เดินตามเร็ว พี่เดินตามมาฝั่งนี้แล้ว
พี่ไปอยู่ฝั่งนู้นแต่แม่จะดักมาฝั่งนี้
ตาเอ๋ อุ้ย
แม่กลัวไหม
แน่เป็นไงล่ะพี่ดูซะก่อน
อันแน่ ท่าแล้วพี่มาดูทำท่าดิ
ดู ดูซะก่อนดูซะก่อน
พี่ทำท่าตามพี่คิงคองดิทำท่าตามเร็ว
พี่ดูซะก่อน
พี่ทำท่าเหมือนพี่คิงคองเลย
พี่ทำท่า โชว์ดิ
อุ้ยพี่
พี่ดูพี่ดู พี่เข้าไปใกล้ๆดิ
ท่าดิดูท่าดิ
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย
โพสแล้ว พี่เข้าไปใกล้ดิ
พี่สู้ไม่ได้เลยแบบเนี้ยพี่เขาโชว์แล้วน่ะ เข้าไปใกล้ดิพาลูกเข้าไปดิ
มาพี่เร็วพี่มาดูตรงนี้
ทำท่าแอคดิ
อันนี้ปู่ทวดปะเนี่ยพี่
อืม
ปู่ทวดแน่เลย ใช่ไหม
พี่ทำท่าใส่มันดิพี่มันจะได้เปลี่ยนท่า
ทำท่าคิงคองพีดิพี่ทำท่านี้ เออ ส่วนมากเขาจะมองเด็กนะ
ก็เป็นปู่เป็นปู่แล้วไง ชอบเล่นกับเด็ก
โชว์ท่าให้หลังให้น้องดูหน่อยเร็ว เร็วอุ้ยปีนไม่ได้เดี๋ยวตกไม่ปีนเดี๋ยวพี่คิงคองโมโห
มีกี่ตัวนับดิพี่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
อืม มาแล้วเดินมาแล้ว
เอ้ยมีสอง
ไปแล้วเดี๋ยวต้องไปแล้วนะเดี๋ยวไปไม่ทันพี่เขากินข้าว
สาม
ไปเดิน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  หน้าตาเหมือนงูเลย ว้าย เหมือนงูเลยพี่ มันไม่ปีนออกมาวะ อุ้ยมันจะมาหาพี่แล้ว
1 2 3
สามแล้วนะนับต่อสี่มีกี่ตัว
ตัวอะไรครับเนี่ยเหมือนจิ้งเหลนเลย